ก็น้องก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่น่ารักมากๆเหมือนกันค่ะทุกคนดูสิ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับ Minecraft สร้างสวนสัตว์กันเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะคะก็มาดูกันดีกว่านะคะบุ๋มจะสร้างอะไรเพิ่มเติมเนาะคลิปนี้นะคะบุ๋มมองตรงว่าบุ๋มกำลังพากอยู่นะคะตอนนี้เพราะว่าเสียงไฟล์มันหายนะคะเหลือแค่เสียงของเกมก็เลยต้องมาพากเอานะคะเนื่องจากว่าบุ๋มไม่สามารถ เล่นใหม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่ามันเป็น part สุดท้ายแล้วด้วยเนาะโอเคก็ไปดูกันเลยดีกว่าตอนนี้นะคะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือบุ๋มกำลังจะทำถนนต่อนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นถนนแบบถนนยังไงอะลูกรังนิดนึงนะคะแบบเป็นหญ้าเปล่าๆอะไรอย่างนี้นะคะพอวางทางเดินเสร็จแล้วนะคะบุ๋มก็มาทำการวางเป็นกรงนะคะทุกคนเป็นกรง jungle นะเนื่องจากว่ายังเหลือสัตว์ที่ยังไม่ได้วางอีกนะคะทุกคนนั่นก็กอริลลานะคะก็มาวางในกรงนี้เลยนะคะก็วางไปเยอะอยู่เพราะว่าบุ๋มเอาแบบกรงใหญ่มาเลยนะคะทุกคนแบบมีที่ปีนป่ายด้วยอะไรอย่างนี้นะ พอทำกรงกอริลลาเสร็จนะคะบุ๋มก็ทำอีกกรงหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงข้ามกันโดยการใช้ธีมเป็นธีม forest นะคะแล้วก็หาสัตว์สักชนิดหนึ่งที่ยังไม่ได้วางนะคะทุกคนนั่นก็คือเสือชีต้านะคะทุกคนและบุ๋มก็วางชีต้าลงไปในกรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นไงน่ารักนะเสือชีต้าเนี่ย หลังจากนั้นนะคะแล้วก็มาวางทางต่อไปอีกนะคะทุกคนให้แบบว่าเผื่อนักท่องเที่ยวเขาอยากจะเดินมาดูกรงชีต้าฝั่งนี้บ้างอะไรอย่างนี้แล้วเราก็มาวางกรงสัตว์ต่ออีกกรงนึงนะคะทุกคนก็เป็นธีม forest นะคะเหมือนกันเลยแต่ว่าใส่เป็นสัตว์อีกพวกนึงนะคะที่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปเลยนั่นก็คือน้องกระทิงนี่เลยทุกคนเป็นไงคือแบบดูน้องสิอันนี้บุ๋มก็ใส่ไปประมาณ 3 4 5 ตัวก็พอนะเพราะว่าแบบน้องตัวใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะก็ทำทางต่อตรงนี้ด้วยนะให้มันเสร็จนักท่องเที่ยวจะได้มาเดินได้นะคะแล้วระหว่างที่วางอยู่ดีๆนะคะทุกคนบุ๋มก็ได้ไปค้นพบสิ่งที่ยังไม่ได้วางอีกเยอะเลยนะคะทุกคนโอ้โหเพิ่งรู้ไงนี่ทุกคนเห็นไหมแล้วแบบบุ๋มตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากนะคะทุกคนแล้วก็เลยวิ่งไปหากรงของน้องแพนด้านะคะเนื่องจากว่า บุ๋มควรจะใส่สิ่งนี้เป็นกรงของแพนด้ามากเลยก็คือกรงแบมโบนะคะทุกคนแล้วก็ต้องจำเป็นที่จะต้องลบกรงของน้องอูฐออกไปก่อนนะคะเนื่องจากบุ๋มเนี่ยได้แบบกรงใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นไงสวยไหมคะทุกคนโอ้โหบอกเลยแบบมันเหมาะกับน้องแพนด้าของเรามากๆเลยนะคะ นี่แหละคือกรงในฝันของแพนด้าที่บุ๋มต้องการนี่แล้วก็ใส่น้องแพนด้ากลับเข้าไปนะคะรอบนี้ก็ใส่ประมาณ 3-4 ตัวไปเลยเพราะว่ายังไงก็กรงใหญ่แล้วก็อยู่กันเยอะๆไปเลยเนาะ หลังจากวางกรงแพนด้าเสร็จนะคะบุ๋มก็ได้มาวางอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนนั่นก็คือสิ่งเล็กที่เรียกว่าฟาร์มนะแต่ว่าก็หาที่วางอยู่สักพักหนึ่งเลยนะคะไม่รู้จะวางตรงไหนดีก็เลยมาวางแถวๆนี้แหละค่ะเพราะว่ามันดูแบบเนาะมันก็เป็นแค่ฟาร์มแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะทุกคนก็เป็นสัตว์ที่ไม่ได้แบบว่าหาดูยากมากเท่าไหร่ก็เอาไว้ท้ายเลยแล้วกันนี่เลยสวยไหมคะทุกคนแน่นอนนะคะว่าในฟาร์มพวกนี้ต้องใส่สัตว์เข้าไปนะคะบุ๋มก็ใส่เป็นกรงหมูกรงนึงนะคะกรงน้องวัวกรงนึงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นที่รู้จักกันดีก็คือน้องไก่เพราะว่าน้องมีบ้านเล็กๆแบบนี้นะคะก็เลยใส่เป็นไก่ไปน่าจะดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ และหลังจากวางตรงนั้นเสร็จนะคะบุ๋มก็ย้ายมาอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนมาวางอีกกรงหนึ่งที่เพิ่งค้นพบใหม่นะคะแล้วก็แบบมันสวยมากนะคะทุกคนบุ๋มเพิ่งรู้ว่ามีกรงสวยๆแบบนี้อยู่ด้วยนะก็แน่นอนแล้วก็ต้องใส่สัตว์อะไรที่มันเหมาะกับกรงนี้เข้าไปอยู่แล้วนะคะและบุ๋มก็เลือกเป็นนกฟลามิงโกนะคะทุกคนใช่ฟังไม่ผิดฟลามิงโกบุ๋มก็วางไปเลยแบบหลายๆตัวเลยนะคะทุกคนเนื่องจากแบบเนาะ <laughs> มันเป็นกรงขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีฟลามิงโกเยอะๆซะแล้วนะคะหลังจากวางฟลามิงโกเสร็จนะคะบุ๋มก็มาทำอีกกรงนึงเล็กๆข้างๆกันเลยนะคะแล้วก็เลือกสัตว์ชนิดนึงเข้าไปก็คือนากนะคะก็คือตัวนี้เลยดูสิโอ้โหน้องน่ารักมากทุกคนดู บุ๋มก็ใส่ไปประมาณ 3-4 ตัวนี้นะคะเพราะว่ากรงเล็กๆอะเนาะแล้วน้องก็ตัวเล็กด้วยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับฝั่งนี้นะ มาต่อกันนะคะทุกคนตอนนี้บุ๋มก็กำลังวางเป็นมันเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะทุกคนที่มีผีเสื้อมีพวกอะไรนะคะสัตว์ที่อยู่ในกรงทั้งหลายนะคะทุกคนสามารถไว้ในนี้ได้นั่นเองนะก็ขั้นแรกนะคะบุ๋มก็ตัดสินใจใส่เป็นนี่เลยน้องนกแก้วนะคะซึ่งใส่เข้าไปแน่นอนน้องก็ต้องบินได้แล้วก็ออกจากกรงใช่ไหมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของเรานะคะทุกคนเพราะว่าบุ๋มไม่ได้ตั้งใจจะขังน้องนะคะสิ่งที่จะขังจริงๆนะคะเป็นแมงป่องนี่เลยนะพร้อมกับงูนะคะทุกคนคือแบบ <laughs> ทุกคนดูงูสิน้องแอบเหมือนไส้เดือนเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนั่นเลยค่ะก็คิดว่าน้องน่าจะไม่กัดกันละมั้งนะคะแต่ว่าบุ๋มก็ยังไม่แน่ใจขนาดนั้นนะคะทุกคนก็เลยออกมาทำแถบดอกข้างนอกนิดนึงกลัวงูหลุดออกจากกรงนะคะ <laughs> คือแบบถ้าน้องหลุดออกไปนี่คือนักท่องเที่ยวต้องซวยแน่ๆนะคะก็เลยปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็มาวางอีกกรงหนึ่งที่ฝั่งนี้นะคะนั่นก็คือเป็นกรงของแบมโบนะคะเพื่อที่จะใส่สัตว์บางอย่างเข้าไปนั่นก็คือ Red Panda นะคะทุกคนบอกเลยว่าน้องน่ารักมากนะคะดูสิอันนี้ก็ใส่ไปเยอะๆเลยเพราะว่าน้องแบบว่ามีตัวขนาดเล็กๆนะคะแล้วก็ใส่ไปแบบไม่ต้องกลัวน้องจะอึดอัดมากนะคะแล้วเราก็มาพักเรื่องกรงสัตว์ไว้ก่อนนะคะทุกคนมาทำแบบว่าที่สำหรับกินอาหารกันสักนิดนึงนะคะเนื่องจากว่ากลัวนักท่องเที่ยวจะหิวกันหน่อยก็เลยวางเป็นซุ้มแฮมเบอร์เกอร์ไปนะคะทุกคนพร้อมกับมีที่นั่งกินหน้าร้านด้วยนะนี่เลยบุ๋มรู้สึกว่ามันเป็นมุมที่ดีมากๆมุมหนึ่งเลยนะคะทุกคนสำหรับที่กินอาหารฝั่งนี้นะคะ พอวางร้านเบอร์เกอร์เสร็จนะคะ บุ๋มก็มาวางกรงสัตว์ต่อนะคะ ที่ท้ายสวนสัตว์ของเรานะคะ ซึ่งก็วางเป็นกรงของสวรรณานะ แล้วก็มีการวางถนนข้างหน้ากรงด้วยนะคะ เพื่อที่จะแบบน้องให้นักท่องเที่ยวเขาเดินสะดวกสบายกันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ แล้วสัตว์ที่บุ๋มเอาใส่เข้าไปนะคะ ทุกคนก็คือ meerkat นะ เพราะว่าบุ๋มเพิ่งค้นพบว่ายังไม่ได้ใส่น้องเข้าไปเลยนะ ก็น้องก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่น่ารักมากๆเหมือนกันค่ะทุกคนดูสิ หลังจากจบเรื่องกรง meerkat นะคะ บุ๋มก็ได้มาทำอีกกรงนึงนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนี้เลยก็คือเป็นกรงของน้องแมวป่านะคะ ทุกคนคือแบบดูสิ อันนี้บุ๋มก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าลืมวางน้องไปก็เลยได้มาวางท้ายๆนี่แหละค่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ทำทางเชื่อมกับทางอื่นๆนะคะ เพื่อที่นักท่องเที่ยวจะได้เดินมาเจอน้องได้หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนบุ๋มก็มาทำร้านอาหารลึกลับร้านหนึ่งนะคะ เอาไว้ท้ายสวนสัตว์เลยนะคะ นั่นก็คือเป็นร้านไวกิ้งนะคะ คือแบบมันดูเหมาะกับท้ายๆสวนสัตว์ดีนะคะทุกคนแบบของดีต้องอยู่ลึกๆอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยมาวางไว้แถวๆนี้แหละค่ะทุกคนคิดว่านักท่องเที่ยวบางคนอาจจะเดินมาถึงบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็มีห้องน้ำด้วยนะเผื่อแบบใครเดินไกลๆมาแล้วแบบว่าหาห้องน้ำไม่เจออะไรอย่างนี้ก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะทำเป็นจุดขายของที่ระลึกนะคะ ทุกคนเอาไว้ข้างหลังด้วยนี่เลยอยากซื้อของที่ระลึกเก็บไว้ก็ซื้อได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วบุ๋มก็เพิ่งนึกได้นะคะทุกคนว่าลืมทำกรงของน้องแมวน้ำโอ้โห คือต้องแบบมาวางไกลมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นฝั่งเดียวกันกับที่วางเป็นนกฟลามิงโก้ไปนั่นเองนะ ก็เสียดายมากๆที่ไม่ได้วางไว้แบบกลางๆนะคะ แต่ก็คิดว่าถ้านักท่องเที่ยวอยากจะดูก็คงจะเดินมาได้เองแหละเนาะ <laughs> ก็มีแมวน้ำตรงนั้นนะคะ เป็นกรงขนาดใหญ่เลย หลังจากวางกรงสัตว์ต่างๆเสร็จนะคะ ทุกคนบุ๋มก็มาวางเป็นรั้วสวนสัตว์นั่นเองนะคะ ให้ทั่วๆสวนสัตว์กันเลย ก็ใช้เวลาวางประมาณหนึ่งเลยนะคะทุกคน เพราะว่าสวนสัตว์ของเรามันใหญ่มากๆเลยนะ แล้วบุ๋มก็ทำตรงนี้นะคะ เป็นที่เหมือนกับแบบว่าเดินเล่นเป็นป่าสวยๆ มีแบบ แหล่งน้ำตรงกลางนิดนึงนะคะ ทุกคนจะได้มีความสวยงามอยู่ในสวนสัตว์นอกจากมีสัตว์ด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำแค่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนมาวางตรงข้างหลัง information ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้มันว่างพอดีนะบุ๋มอยากจะหาอะไรใส่เข้าไปหน่อยนะคะ ก็เลยใส่เป็นพวกแอ่งน้ำแล้วก็ใส่เป็นต้นไม้นะคะสวยๆพร้อมกับมีดอกไม้หลายชนิดด้วยนะคะ โอ้ตรงนี้คือแบบเป็นที่สำหรับเดินเล่นชั้นดีเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสวนสัตว์ของเรานะคะ ทุกคนก็ถ้าหากใครอยากให้บุ๋มพาทัวร์แบบเต็มๆนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์เร็วๆนะเดี๋ยวบุ๋มจะพาทุกคนมาทัวร์ทั่วสวนสัตว์กันเลยนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บๆวู้